มีประเด็นเรื่องห้ามดื่มน้ำหลังการทานข้าว เพราะน้ำจะไปเจือจางกรดในกระเพาะอาหาร ลองนึกภาพตามนะคะว่า ถ้าเกิดน้ำสามารถเจือจางกรดในกระเพาะอาหารได้ขนาดนั้น ต่อไปคนที่เป็นโรคกระเพาะก็ใช้การรักษาโดยการดื่มน้ำ ไม่ต้องกินแล้วยาลดกรด ไม่ต้องกินแล้วยาเคลือบกระเพาะ และถ้าห้ามดื่มน้ำแปลว่าอาหารที่เป็นน้ำน้ำพวกน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวน้ำหรือแม้แต่แกงจืดก็ต้องห้ามกิน จะกินได้แต่พวกก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวแห้ง แบบนี้มันก็ไม่ใช่ ถ้าเรากินข้าวแล้วเราสำลักแต่ห้ามดื่มน้ำเราจะทำให้อาหารก้อนนั้นหลุดจากหลอดอาหารลงสู่กระเพาะอาหารได้ยังไง แล้วโดยปกติแล้วการย่อยอาหารของกระเพาะเรา ถ้าเรากินข้าวตอนแปดโมงเช้ากว่ากระเพาะอาหารจะย่อยอาหารหมดก็ใกล้ๆเที่ยงแสดงว่าทั้งวันเราจะไม่ได้ดื่มน้ำเลย เราจะมาดื่มน้ำอีกทีนึงตอนประมาณหกโมงเย็นหรือว่าใกล้ๆเข้านอน ซึ่งตอนนั้นมันก็จะส่งผลต่อการนอนของเรา เพราะเราต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำสรุปแล้วเราสามารถดื่มน้ำหลังการทานข้าวได้เป็นเรื่องปกติ น้ำไม่ได้ไปเจือจางกรด เพราะร่างกายมีสมดุลในการที่จะผลิตกรดออกมาเพื่อให้กระเพาะอาหารทำงานได้อย่างเต็มที่และเรายังสามารถช่วยกระเพาะอาหารได้โดยการออกกำลังกายเพื่อให้ลำไส้มีการขยับตัว เลือกกินอาหารอ่อนๆและเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน